สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ สู่เทศกาลนะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับนับจากนี้ไปก็อีกไม่กี่วันนะครับก็จะย่างก้าวเข้าสู่นะครับเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสมาชิกนะครับมาดูเลยครับสดตรงจากนะครับวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับสี่คู่ครับมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆครับเปิดหัวนำรายการครับของการถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับไอ้หนูตัวน้อยๆครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นกฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเชนพระบรัญชัยนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับคู่ที่สองนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นธนูทองเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สองคู่ค้ำของรายการนะครับมาถึงมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฟ้าสถานราชานนท์คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกมาถึงมวยคู่ที่สี่นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับของการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ คู่มวยนะครับอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเปิดหัวนะครับของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นกฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับโอ้โหฟอร์มสดมากๆนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเชนพระรัญชัยคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับ เป็นคู่ที่หนึ่งนะครับเปิดหัวของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นกฤษทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับพิกัดร้อยปอนด์ครับไอ้หนูตัวน้อยๆครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับ ประเภทสปีดอาวุธนี่ถือว่าเร็วกว่านะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับจังหวะฝีมือ ไอ คิว สมองมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฟอร์มนี่สดมากๆนะครับชนะน็อกมาตลอดนะครับสามฟอร์มหลังมีชนะเทนเกิลน็อกเอาท์นะครับวันชนะลูกหนองยายเทียมนะครับที่จังหวัดนครราชสีมาชนะเทนเกิลน็อกเอาท์นะครับยกที่สี่นะครับขีปนาวุธอบตสุรพลที่จังหวัดนครราชสีมานะครับครั้งสุดท้ายครับ ไปชนะเทนเกิลน็อกเอาท์มิวเชาโคยุฮะอิซูซุนะครับที่ลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นเชนพระบรัญชัยนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับสีเสื้อหน้าเสือน้ำเลี้ยงนะครับดีนะครับ ถือว่าหน้าเสือตัวเงินนี่มีเล่นแน่นอนนะครับพระรัญชัยนะครับมาต่อยที่ช่องเจ็ดสีนะครับเป็นมวยประเภทโอ้โหสไตล์เดียวนะจังหวะฝีมือดีครับอาวุธครบเครื่องครับดับเรียมหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมาพิสูจน์กันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับคู่นี้ไอ้หนูตัวน้อยๆพิกัดร้อยปอนด์เนี่ยถึงเงินแน่นอนครับคู่ขี้ครับคู่นี้สามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรศรีคงขนมจีนท่าฉางที่ลุมพินีชนะเทนนิสน็อกเอาท์ยกที่สามโตโต้ศรีพระนมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไฟสุดท้ายแล้วไปแพ้คะแนนกับเพชรดำเพชรสี่หมื่นที่ศึกอัศวินดำครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นธนูทองเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ค้ำของรายการครับหน้าเสือน้ำเลี้ยงถือว่าที่ช่องเจ็ดนี่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ มาดูมวยคู่ที่สองนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูแดงก่อนเลยนะครับแดงก็เป็นทางด้านธนูทองนะครับเกียรติเจริญชัยนะครับแหมสีเสื้อหน้าเสือน้ำเลี้ยงตัวเงินนี่ไม่ต้องห่วงนะครับมีเล่นแน่นอนแล้วครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องหนักแรงนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดต้นๆนี่อาวุธแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแรงนะครับเดิมๆนี่ก็เป็นมวยประเภทแหมอาชีพหลักๆนี่ก็เป็นเข่าในแล้วครับเหนียวแน่นแข็งแรงหน้าเสือน้ำเลี้ยงตัวเงินนี่มีสู้แน่นอนครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนยอดขุนพลสิทธิ์แก้วประยูนนะครับที่จังหวัดสงขลา ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สองขุนศึก ขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลนะครับที่อ้อมน้อยนะครับไฟสุดท้ายนี่ไปชนะคะแนนเพชรช่อฟ้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์นะครับถือว่าหน้าเสือนะครับน้ำเลี้ยงตัวเงินเนี่ย ถึงด้วยกันทั้งคู่ครับมวยคู่นี้นะครับ น้ำเงินฉมวกเพชรจิตเมืองนนท์นะครับคู่ชกเนี่ยเป็นมวยประเภทนะครับแหมจังหวะฝีมือครับ ไอ คิว สมองมวยนี่ดูว่าแหมใช้ได้เลยครับวันนั้นมาต่อยแทนนี่ก็ถือว่ามัดโชว์ไว้ติดตาเซียนครับที่ช่องเจ็ดนะฮะเป็นมวยประเภทแหมอาวุธครบเครื่องครับหนักแรงวงในนี่ถือว่าเป็นอาวุธหลักอาชีพหลักนะครับ ไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าค้ำแทงดันแทงนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับคู่นี้นะครับอยู่ที่การยืนระยะนะครับอยู่ที่การฟิตซ้อมนะครับถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกกันก่อนนะครับคู่นี้เกมยาวๆนี่แหมมีเฮแล้วครับได้ลุ้นครับคู่นี้คู่ขี้ครับ สามฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนมังกรหยกสิทธิ์เพชรดำที่ลุมพินีแพ้คะแนนขุนพันเกียรติเจริญชัยที่ลุมพินีไฟสุดท้ายครับมาแทนนะครับมาแพ้คะแนนเจ้าสิงห์พระรัญชัยที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงครับก็เป็นคิงเกียรติเจริญชัยนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นฟ้าสถานราชานนท์นะครับคู่นี้จะต่อยกันที่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นคู่ที่สามครับรองคู่เอกนะครับของศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่สามนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี มาดูแดงก่อนเลยครับแดงนี่ก็เป็นทางด้านคิงเกียรติเจริญชัยนะครับ ได้เปรียบนะครับสภาพแวดล้อมนะครับหน้าเสือสีเสื้อตัวเงินมีเข้าเล่นครับ เป็นมวยจากทางภาคใต้นะครับเป็นมวยประเภทแหม หลักเหลี่ยมฝีมือนี่ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าประเภทเดินหน้าท้าชนแล้วครับ เตะขาต่อยหมัดนะครับอาชีพหลักๆอาวุธถนัดนี่ก็เป็นเข่าในแล้วครับวงในนี่แหมปั้มรัดมัดตีไล่แขนขึ้นคอครับเหนียวแน่นแข็งแรงครับปั้มรัดมัดตีไปเรื่อยครับสู้บูดีครับตลอดห้ายกครับมวยตัวนี้นะฮะจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าประเภทเข่าในวงในนี่ไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแรงครับการยืนระยะท้ายๆถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าประเภทโดนไม่ได้นะโดนแล้วมีสะดุ้งนะมีอาการให้เห็นนะฮะสามฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเมืองหนึ่งพุ่มพันม่วงที่ลุมพินีแพ้คะแนนฝนหลวงสิทธิ์บุญมีนะครับที่ลุมพินีไฟสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเพชรมรกตสิทธิ์ดาบไหมนะครับที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นฟ้าสถานราชานนท์นะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับครบเครื่องนะฮะอาวุธหนักแรงหลักเหลี่ยมฝีมือดีครับวงนอกนี่มีหมัดนะต่อยได้หนักแรงนะรุ่นนับน็อกได้ต้นๆนะฮะประเภทมวยตัวที่ชอบว่าโดนแล้วไม่ได้นี่โดนแล้วมีอาการสะดุ้งนี่มีอาการโอนเอ็นนี่ ระวังนะครับกาดอย่าตกนะกาดอย่าหลวมนี่พลาดนี่มีโอกาสลงเปได้เลยนะถือว่าหมัดนี่ใช้ได้เลยนะไอ้น้ำเงินฟ้าสถานเนี่ยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับวงในนะครับ ไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ มวยคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือนี่อยู่ที่น้ำเงินแล้วครับแต่ว่าประเภทเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงอยู่ที่ไอแดงนะครับ มวยคู่นี้นะครับชิงไหวชิงพริบนะครับประเภทจังหวะฝีมืออยู่น้ำเงินนะครับแต่ว่าเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนี่อยู่ที่แดงนะครับ ดูนะครับดูทรงมวยดูเกมการชกประกอบดีๆครับมวยคู่นี้นะครับ เล่นดีๆนะครับฟังข้อมูลฟังกระแสนะครับฟังราคาประกอบดูเกมการชกเป็นหลักนะครับมวยคู่นี้นะครับ สามฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดขอนแก่นแพ้คะแนนชายเล็กควายทองยิมที่ช่องเจ็ดสีไฟสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยนะครับคู่ที่สี่นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นแปดแสนเล็กนะครับราชานนท์หรือว่าเจ้าแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างตัวเดียวกันครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับไฟนี้ฝ่ายน้ำเงินแปดแสนเล็กนี่ลุ้นเสื้อสามารถนะครับชนะไฟนี้ได้เสื้อสามารถนะครับแต่ก็อยู่ที่ทางด้านฝ่ายแดงอภิสิทธิ์นะครับจะเป็นคนให้คำตอบนะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับโปรดติดตามชมนะครับใครน็อกใครครับคู่นี้ครับคู่เอกนำรายการครับ มาดูมวยคู่ที่สี่นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับนำรายการมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยครับแดงนี่ก็เป็นอภิสิทธิ์เคทียิมนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือนี่ดีกว่าแน่นอนแล้วประเภทอาวุธนี่โอ้โหไม่ต้องห่วงแล้วครับ ประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงแล้วครับโดนนี่มีโอกาสนะครับนับน็อกได้เลยนะครับโดนนี่มีโอกาสนับน็อกได้เลยนะประเภทจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมนี่ดีกว่าคู่ชกแน่นอนแล้วครับ ประเภทหลักเหลี่ยมชั้นเชิง ไอ คิว สมองมวยนี่ประเภทจะเดินเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านี่มีโอกาสโดนหมัดโดนศอกหล่นได้นะครับเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้บูยันห้ายกแล้วครับ เล่นแล้วสบายใจครับสามฟอร์มหลังโอ้โหฟอร์มถือว่าสดใสซาบซ่านะครับสามฟอร์มหลังมีชนะเทนนิเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่แสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเรที่จังหวัดชัยภูมิ ชนะเทนนิเกิลน็อกเอาท์นะครับยกที่สองวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับที่ช่องเจ็ดสีไฟสุดท้ายครับไปชนะเทนนิเกิลน็อกเอาท์ยกที่สี่แสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเรที่ช่องเจ็ดสีครับสามฟอร์มหลังชนะรวดครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นแปดแสนเล็กสอยิ่งเจริญการช่างครับไฟนี้แหมมีความหมายนะครับลุ้นเสื้อสามารถนะครับถ้าชนะครับ จะเป็นไฟที่เจ็ดนะครับติดต่อกันนะครับของการชก ครับของการมาชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินแปดแสนเล็กนะครับ โอ้โหไม่ต้องห่วงครับมวยตัวนี้ขวัญใจเจ็ดสีนะครับเป็นมวยประเภทบูนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเดินหน้านะครับเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับนะครับ แหมบูบ้าบินครับประเภทเดินหน้าฆ่ามันแล้วครับห้ายกนี่ไม่มีหมดแล้วครับประเภทไม่มีเกียร์ถอยอ่ะนะถอยหลังหกล้มนะครับมวยทรงนี้นะฮะ จังหวะฝีมือดีครับ ไอ คิว สมองมวยนะครับหลักเหลี่ยมนะครับชั้นเชิงมวยนี่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับดูว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่ดูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าประเภทเดินหน้านะครับ เตะขาต่อยหมัดบูสู้ดีครับตลอดยันห้ายกครับแหมคู่นี้คู่ขี้เลยนะครับโดยเฉพาะวงในนี่แหมปั้มรัดมัดตี เสียบนะครับดึงลงมาเสียบดึงลงมาแทงกดคอลงมาเสียบกดคอลงมาแทงมาทำได้ดีครับแข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะขวัญใจช่องเจ็ดสีนะสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินลุ้นกันครับว่าได้ไม่ได้นะเสื้อสามารถอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับจะเป็นฝ่ายให้คำตอบครับสามฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนฉลามทองยอดอัศวินทานสปอร์ตที่จังหวัดสงขลาแพ้คะแนนโตโต้สิทธิ์เสร็จเนตรที่จังหวัดอุบลราชธานีไฟสุดท้ายครับมาโชว์ไว้ที่ช่องเจ็ดครับชนะคะแนนศักดิ์สุริยาชอโคยูฮะอีซูซุ ที่ช่องเจ็ดสีครับ